มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา
ครับ
นี่ครับ
ครับ
ลุง วันนี้เข้ามาจากถนนเส้นหลักเชียงใหม่ฝางหมายเลข 107 แยกมาทางซ้ายเข้าสู่เส้นเมืองงาย เหมืองนะ ระหว่างทางแวะซื้อของไปถวายหลวงพ่อ และชมทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะไปทำบุญเอาเงินปัจจัยไปช่วยก้ารักษาพยาบาลของลุงผู้ยากไร้ไร้บ้าน อาศัยวัดเป็นที่อยู่ แล้วก็อาศัยเก็บของเก่า และจะไปช่วยปูกระเบื้องศาลาด้วยความร่วมปัจจัยจาก FC ช่อง Meซะป๊ะ ไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ ปกติแกก็เดินมาเก็บของเก่าในหมู่บ้านเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แกมาเก็บของเก่าในหมู่บ้านไปขาย
แต่หลังจากขาหักก็ไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ๆแล้วก็บางทีก็เก็บขยะให้เพื่อนพ่องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับ
มันบางคนเพื่อนก็ให้
ครับ
ครั้งละ20 30แล้วแต่อะค่ะ
ครับพอดี ช่องมารับผิดชอบเรื่องการรักษาพยาบาลแกครับ
อืม อันนี้10 บาทค่ะ
ครับคุณผู้ชม คุณอารมณ์นะครับจุลมณฑลเนาะเปิ้นฝากผ้าไตรนะครับผ้าไตรมาถวายหลวงพ่อที่อยู่ในป่านะครับแล้วก็ที่นี่ท่าน ธุดงค์จาริกมา อยู่ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำวัดถ้ำป่าหกนี่เนาะ แล้วก็พอดีผมก็เลยเข้ามาก็เลยลวดเอาผ้าไตรที่เปิ้นส่งมานี่นะครับ คุณ อารมณ์จุลมณฑลนะครับขออนุโมทนาตัวเนอะน่าจะมีอยู่2ไตรนะครับเดี๋ยวลองแกะดูนะครับผม วันนี้เป็นวันพระนะครับมีญาติโยมเข้ามาเยอะเลยเต็มเลยครับ เดี๋ยวคงจะใช้เสียงได้แบบเต็มที่นะครับผม เย็นเนอะหนาวขนาด
อันนี้มาเดินเนอะ มันสไตล์คุณเย็นเนอะเย็นอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวผมพอ เข้าไปรู้สึกว่าจะมีสอง เอา
มาแล้วเหรอ
ไว้ครับ
ตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังปะลัง ของบุญแสนเนอะ
วันนี้ผมได้นำปัจจัยเข้ามาถวายวัดนะครับคุณผู้ชมพอดีมันตรงกับวันพระนะครับเพราะฉะนั้นในบรรยากาศเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีชาวบ้านนะครับ มาจากหลายๆสถานที่เพื่อมาทำบุญนะครับในวัดถ้ำป่าหกนะครับแล้วก็หลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็เป็นธรรมเนียมทางภาคเหนือนะครับชาวบ้านที่เพิ่นมาทำบุญเสร็จเรียบร้อยนะหลังจากตุ๊เจ้านะครับก็ได้ฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วอาหารส่วนที่เหลือเนี่ยชาวบ้านก็จะปากันนั่งกินล้อมวงกินกันนะครับผม ครับผมคุณผู้ชมครับผมปัจจัยทั้งหมดนะครับที่คุณผู้ชมได้ร่วมในการปูกระเบื้องของศาลาจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมอบไว้กับหลวงพ่อนะครับร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมๆกันนะครับก็เดี๋ยวก็ไปสรุปคลิปตอนท้ายคลิปแห่งกรรมครับ ไม่ใช่ถอดเลยหมวกเลย นะครับ นะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะรา โยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ไปกันครับคุณผู้ชม คณะศรัทธาช่องมีซะป๊ะ <laughs> วันนี้เราจะเอาปัจจัยนะครับ ที่คุณผู้ชมได้รวบรวมกันมาเพื่อมาช่วยผู้ยากไร้ก็คือลุงป๊อกนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ป่วยยากไร้นะครับ อายุ 80ละ 80 กว่าละ
ป๊อก
รับกัน
มา มันมา
สวัสดีครับลุง
เอวหา
ปวดอยู่ก็
ปวดนั่นแหละ
อ๋อปวดอยู่เอง
ครับ
ลืมเอาผมซื้อแพมเพิร์สมาให้60อัน แล้วก็ทีนี้ ปัจจัยเรื่องช่วยลุงที่เรื่องแก้รักษาพยาบาลนั่นเรียบร้อยแล้วบ่ต้องกังวลแล้วเนอะ
ครับ
ตอนนี้ได้ คนดูที่เพิ่นดูวิดีโอนี่นะ
ครับ
เพิ่นก็รวบรวมปัจจัยกันมาได้อยู่10,000 ปลายน้อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปใส่แก้ของบ้านเนาะ
ครับ
ใส่แก้ของบ้านเรียบร้อยแล้วก็อันส่วนที่เหลือจะเอาไว้ให้พระอาจารย์ไว้เป็นแก้น้ำมันปลาลุงไปตามนัดตามหยัง
ครับ
ซื้อหยุกซื้อยาอีนะ
ครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมแล้วก็ปัจจัยนี้นะครับได้จะมอบไว้ให้ลุงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพระอาจารย์เพื่อจะเก็บรักษาไว้เพื่อนำไปชำระที่โรงพยาบาลเชียงดาวนะครับผมก็เดี๋ยวแพมเพิร์สผมลืมเอามามีในรถบุญเดี๋ยวก็เอามาให้แกนะครับผม มอบไปก่อนนะครับขอบคุณอนุโมทนากับทุกท่านนะครับผม
ครับ
นี่ครับ
ครับ
นี่นะครับ ครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่นะครับจำนวน60ชิ้นแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้หลวงพ่อมัดแข่ง แกอันย่ำใส่มาหินครับ ลุง อันนี้ผ้าอ้อมเนอะ60ชิ้น โอ้ว่า ผ้าอ้อมนี่เชี่ยงหายแล้วกัน
หายอยู่ในนี่
ฮะ
นี่
ผมใจว่าเพื่อผ้าอ้อมนี่เชี่ยงแข้งหายแล้วนี่
หัวไปหน้า
เอาเนอะ
ครับ
สมมติไว้พระ
ครับ
ครับคุณผู้ชมกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีตั้งหลวงพ่อเพิ่นฮื้อลูกศิษย์เพิ่นไปซื้อกับข้าวมาอร่อยมากครับเดี๋ยว ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับตัวหลวงพ่อกลางป่าเนาะตอนนี้เพิ่นจาริกธุดงค์มาพำนักอยู่ที่วัดถ้ำป่าหกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเพิ่นอยู่ที่ไหนกันแล้วก็จะได้ไปสำรวจบริเวณรอบๆวัดด้วยนะครับว่า ลักษณะบรรยากาศมันเป็นไดห้องนะครับไปเลยครับ อันนี้เป็นศาลาโรงครัวกันครับ
นั่นนะครับ
นี่ครับ
อันนี้มัน ไม่ใช่นะนี่มันน่าจะเป็นศาลาอัน ที่เปิดมาไหว้พระ
อ๋อศาลาทำบุญแต่ก่อนเนาะ
น่าจะแม่นนะ
โอ้เสียงอย่างนี้ อ๋อเสียงชาร์จแบตกัน นี่นะครับใช้โซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตนะครับคุณผู้ชม อันนี้ดังนี่แปลว่าเต็มแล้วครับ
ที่แปลว่าหมดพอใจ ถ้ามันดังแปลว่า
อ๋อ
มันพอใจ
ผมพอใจเนาะ อ๋อน่าจะเป็นศาลาทำบุญแต่ก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะไปสร้างในถ้ำนะครับเนาะ
แม่อันนี้หลังเก่าของเปิด
โอ้แบตเตอรี่กันใหญ่ขนาดเลย <laughs> กี่แอมป์นี่200 200 แอมป์ครับคุณผู้ชมแกนใหญ่ขนาดเลยครับ คืออย่างที่หูกันนะครับว่าวัดนี้มันมีไฟฟ้านะครับเพราะว่า ไฟฟ้าไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้เพิ่นก็จะมีโซลาร์เซลล์แล้วก็เอามาชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็พอเมื่อคืนมาก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่ชาร์จจากโซลาร์เซลล์นะครับแต่ขี้เสียงมันดังเพราะว่าไฟมันแบบพอเนาะ มันแบบพอใจนะครับผมแล้วอาจารย์พักอยู่ที่ไหนครับอ๋ออยู่ในนี่กะ
อยู่ห้องเนี่ย
สะดวกอยู่เนาะครับเนาะ
ครับนี่
สะดวกสบายยะอยู่เนาะ
มีเพื่อนแกเนาะ
อ๋อครับ นี่ครับหลวงพ่อเพิ่นมาพำนักอยู่นี่นะครับ มีห้องน้ำก่อนครับ
นี่อยู่ด้านหลังครับ
อ๋อ
ข้างในอยู่ด้านหลัง
เพิ่นอยู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค มีห้องน้ำอย่างสะดวกอยู่ครับ บริเวณในวัดนี่เป็นสวนผลไม้เยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเพิ่นปลูกก่อนที่หน้าที่หลวงพ่อจะมาอยู่นี่น่าจะมี เพิ่นปลูกไว้นะครับเป็นต้นลำไยต้นมะขามต้นน้อยนาเยอะแยะเลยครับแล้วก็มีต้นมะขามป้อมอยู่2ต้นเนี่ยผมจริงน่าจะมีหลายต้นอยู่โอ้ปูนแหมให้นะโอ้ โหต้นมะขามป้อมเป็นป่าเลยครับเยอะมากเลยครับผมนี่ครับมะขามป้อมลำโลดลำโลดเลยเนี่ย ดู ดกขนาดเลยครับเต็มต้นเลย อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ นี่ อันปูนต้นสองครับปูน แล้วก็มีปูนแหมต้นสามครับ กิ่งพอจะหักครับโอ้น่าขนาดละ ไม่จะมีแค่3ต้นนี้นะครับมีเยอะมากๆเลย เพื่อให้จะปลูกไว้ครับ ครับผมคุณผู้ชมบุญนี้สำเร็จแล้วนะครับต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านตอนนี้ผมได้นำปัจจัยนะครับในการไปช่วยเหลือลุงยากไร้นะครับผมจะลุงคุณตากันแล้วว่าอายุตั้ง80กว่าแล้วเนาะ ประสบอุบัติเหตุขาหักแล้วก็เป็นหนี้โรงพยาบาลอยู่ประมาณ 8,000 กว่าเกือบ 9,000 นะครับแล้วหลังจากนั้น มีFC ทุกท่านหลายๆท่านนะครับที่ได้ ช่วยกันร่วมกันปัจจัยมาเนี่ยก็ได้อยู่หมื่นต้นๆนะครับ11,000 12,000เนี่ยแล้วส่วนที่เหลือนั้นผมก็เอาไปซื้อผ้าอ้อมนะครับผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็ ปัจจัยเหลือนิดหน่อยก็เอาไว้ให้หลวงพ่อเอาไว้จ้างคนมา ปัดกวาดเช็ดถูในห้องของลุงนะครับ แล้วก็อีกบุญหนึ่งก็คือการปูกระเบื้องศาลานะครับ ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านแจ้งความประสงค์แล้วก็ได้ร่วมปัจจัยมา ผมก็ได้นำปัจจัยนั้นมามอบให้หลวงพ่อแล้ว แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับหลวงพ่อก็จะเข้าไปในตัวเมืองนะครับ เพื่อไปซื้อกระเบื้องปูพื้นมาปูพื้นให้มันสำเร็จนะครับผม เดี๋ยวผมขออ่านรายชื่อนะครับสำหรับคนที่ช่วยเหลือเฮามานะครับผม คนที่ช่วยเหลือเรื่องปัจจัยในการปูกระเบื้องของศาลานะครับ ก็มี ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามหลายท่านนะครับผม แล้วก็มีคุณเอกชัยฉางเข้าชัยนะครับ มีคุณรสลินนะครับ สุรสนธิ แล้วก็คุณนงเยาว์นัททีศรีนะครับ แล้วก็ FC จากต่างประเทศเพิ่นบอกว่าขออุทิศให้ แม่อุ้ยคำแลใจนะครับ แล้วก็ มีจากอิสราเอลนะครับ คุณเอกอนันต์นะครับ อิสราเอลอันนี้ถือว่าได้ร่วมมาเป็นปัจจัยจำนวนมาก ปิดบุญนี้ให้สำเร็จนะครับสำหรับคุณเอกอนันต์อยู่ที่ อิสราเอลนะครับ แล้วก็เปิ้นบอกว่าทำบุญวันเกิดตัวเองนะครับทำบุญวันเกิดต้องขออนุโมทนาด้วยนะครับ แล้วก็ผม สำหรับคนที่ช่วยเหลือลุงยากไร้นะครับ ผมที่ประสบอุบัติเหตุนะครับไร้บ้านเนาะ ก็คือคุณอานนท์เทวงศานะครับ แล้วก็ ไม่ประสงค์จะออกนามก็มีอยู่นะครับ ก็คุณเอกชัยฉางเข้าชัย คุณปากรสุคนทชาติ คุณรสลินสุรสนธิ คุณไพวันพระคุณไพศาลพระกรรมนะครับ แล้วก็ ปี้ท่านหนึ่งไม่ประสงค์ออกนาม แต่ว่าอุทิศให้แม่อุ้ยคำแลใจเหมือนกัน แล้วก็คุณวีรพงศ์กุละนามนะครับผม แล้วก็มีแหมคนหนึ่งนี่ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณนันชพงษ์ยาดีนะครับ ต้องขออนุโมทนาทุกท่าน สำหรับท่านที่ยังบ่ตื่นนะครับ ที่ดูมาจนจบคลิปแล้วเนี่ย ยังบ่ฮู้ว่ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นก็คือตอนนั้นนะครับ ผมเฮามาถ่ายคลิปนะครับ มาเจอคุณตาคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้ยากไร้ไร้บ้านนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ของวัดนะครับ และเก็บของเก่าเลี้ยงชีพนะครับ หลังจากนั้นแกประสบอุบัติเหตุนะครับ ลื่นล้มทำให้ กระดูกสะโพกหักนะครับ แล้วก็บ่สามารถจะทำมาหากินได้ ที่สำคัญ เป็นหนี้โรงพยาบาลอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเนาะในคลิปนั้นนะย้อนไปดูเด้อ เรียบร้อยก่อนทีนี้พอเราถ่ายไปปุ๊บก็มีหลายท่านแจ้งความประสงค์มา ตอนนี้ผมก็เป็นสะพานบุญให้บุญนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีการปูกระเบื้องนะครับศาลาของวัดนี้ก็บุญนี้ก็สำเร็จแล้วเช่นกัน ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในถ้ำนะครับ วัดถ้ำป่าหก ซึ่งเราถ่ายลงไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าจิตใจมันสงบลงเยอะเลยเวลาเรามาอยู่ในถ้ำนะครับ อากาศมันเย็นมากๆนะครับคุณผู้ชม คิดว่าคงจะได้มาแหมหลายครั้งอยู่ในสำหรับถ้ำนี้นะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ต้องขอขอบคุณช่วยเหลือกันไป ผมมีโอกาสแต่ขาดปัจจัยเนาะท่านมีปัจจัยแต่ขาดโอกาส เมื่อ ความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบครับ <laughs> หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนแล้วหลาน ต่างคนต่างมีในสิ่งที่เห็นคนขาด ก็เลยมันเป็นสมการพอดีเลยว่าในเมื่อผมก็มีในสิ่งที่ท่านขาดก็คือโอกาส ท่านก็มีในสิ่งที่ผมขาดก็คือปัจจัย เมื่อเอามารวมกันก็เนี้ยก็สามารถช่วยเหลือสังคมไปเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในนะครับ ผมก็บ่ได้คิดว่าจะ มีคนที่เมตตามาช่วยเหลือช่องเฮาขนาดนี้เนาะบ่ได้มีความคิดนี้เลย แต่ว่าก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับผม ถ้าอยากติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากมาเที่ยวถ้ำนี้ และที่สำคัญนะครับ หลวงพ่อบอกว่าเราเดินไปเนี่ยมันจะมีถ้ำแห่งประมาณ 2-3 จุดนะครับ ซึ่งเราจะหาโอกาสมาทำคลิปที่ไปสำรวจถ้ำในบริเวณวัดนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งด้วยจะได้ติดตามเรานะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ